สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงสาเหตุที่ลูกปืนดุมล้อมันแตกบ่อย ไม่ว่าจะเป็นล้อหน้าหรือล้อหลัง บางคนบอกว่าเปลี่ยนไปยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับ หรือว่าเปลี่ยนไปอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์ก็แตกแล้วแตกบ่อยมาก อันดับแรกเลยนะอยู่ที่คุณภาพของลูกปืนนะครับ คุณภาพของลูกปืน คุณเปลี่ยน ลูกปืนในราคาที่ถูกเกินไปหรือเปล่า นะอันนี้คือข้อแรกเลยนะแต่ถ้าหาก เปลี่ยน ในราคากลางๆนะครับ แบบพอใช้ไปถึง ยี่ห้อดีๆเลยเนี่ย ให้ไปดูที่ข้อ2นะครับ ข้อ2ดุมล้อเนี่ย ขอบของดุมล้อไอ้ตรงที่เราใส่ลูกปืนไปเนี่ยมันหลวมหรือเปล่านะครับ คือลูกปืนมันแน่นดีหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าใส่ลูกปืนเข้าไปแล้วมันโยกได้นะครับ ลูกปืนโยกได้เพราะไอ้ตัวเบ้าลูกปืนมันหลวมนะ เช็คทั้งสองฝั่งเลย เบ้าลูกปืนทั้งสองฝั่ง มันหลวมหรือเปล่า อันนี้คือข้อ2นะครับ ถ้าหากเบ้าลูกปืนมันหลวม เวลารถใช้งานไปนะครับล้อมันก็จะสายไปมาไอตัวลูกปืนมันก็จะโยกไปมานะครับพอโยกไปมาเสร็จปุ๊บ ไอตัวดุมล้อเนี่ย มันก็จะมาปะทะกับลูกปืนทำให้ลูกปืนเนี่ยแตกเร็ว นะเพราะมันเกิดการปะทะกันเวลาขี่ไปเนี่ยยิ่งตกหลุมตกอะไรด้วยเนี่ย ไอตัวดุมล้อที่มันหลวมเนี่ยมันก็สายไปสายมาไอตัวนี้โยกไปโยกมาโดนลูกปืน ลูกปืนก็แตกเร็ว ข้อ2สาเหตุที่3นะครับสาเหตุที่3ในเรื่องของ บูทนะครับบูทดุมล้อเนี่ย เราใส่สั้นเกินไปหรือเปล่า ถ้าหากเราใส่สั้นเกินไปนะครับมันจะทำให้ไอตัวบูทมันไม่ถึงลูกปืน นะมันไม่สามารถยันลูกปืน2ตัวเนี่ยได้นะครับ ถ้าหากมันไม่ถึงแบบนี้นะ เนี่ยถ้าหากบูทมันสั้นแบบนี้นะ ไอตัวลูกปืนนะครับ เวลาเราขันเข้าไป ลูกปืนตัวในเนี่ยมันก็จะถูกบีบอัดนะ ถูกบีบอัด โดยปกตินะครับโดยปกติถ้าหาก ดุมล้อนะครับดีนะ ดุมล้อดี เบ้าลูกปืนดีนะ แต่ถ้าหากใส่บูทสั้นเกินไป ให้เรามองตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสมมติฐานให้ท่านดู เดี๋ยวนะ สมมุติอันนี้เป็นภาพปกติของมันนะ คือของปกตินะ อันนี้เบ้าลูกปืนฝั่งซ้ายเบ้าลูกปืนฝั่งขวา บูชตรงกลางมันก็จะมายันไอตัว ขอบลูกปืนรูในเนี่ย ยันพอดีเลยนะถ้าหากมันปกตินะ สองตัวนี้มันต้องยันกันพอดีเป๊ะเลย เวลานั้นมันก็ทำให้ลูกปืน ตัวนอกเนี่ยหมุนเป็นอิสระ เวลาเราบีบขันอัดน็อตเข้าไปนะ ไอตัวสลักมันก็จะมายันกับ บ่าลูกปืนตัวใน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันมันก็จะยันกับบ่าลูกปืนตัวในเวลาเราขันน็อตล็อกล้อแน่นนะ ไอตัวนี้มันก็จะเป็นอิสระนะครับเป็นอิสระ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราใส่ไอตัว บูชสั้นเข้าไปปุ๊บ บูชสั้นเข้าไป ดุมล้อ จากเดิมเนี่ยฮะ เราจะเห็นความแตกต่างเลยทีเนี้ย จากที่อันเดิมเนี่ยไอ้นี้มันพอดีเนี่ยมันก็จะไปยัน บ่าลูกปืนตัวในแต่ทีนี้เมื่อใส่สั้นเข้าไปปุ๊บไอ้ตัวนี้มันไม่ยันแล้วตัวนี้ก็เป็นอิสระเลยทีเนี้ย กิ้งไปกิ้งมาอยู่นั่นแหละเวลาเราขันน็อต หรือเวลาเราบีบอัดน็อตเข้าไปปุ๊บ มันจะทำให้น็อตเนี่ย มันไปดันบ่านะครับ ดันบ่าไอ้บ่าลูกปืนตัวในตัวนี้ และตัวนี้ด้วยนะครับมันจะดันบ่าทั้งสองข้างเลย พอดันบ่าทั้งสองข้างเสร็จปุ๊บ ผลตามมา มันจะทำให้ ไอตัว ลูกปืนเนี่ยหมุนฝืดนะครับหมุนฝืด แล้วลูกปืนก็จะแตกบ่อย นะนึกภาพออกไหม นะนึกภาพออกก็จินตนาการตามไปด้วยนะครับ อีกครั้งหนึ่งจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งสมมุติ ใส่ลูกปืนเข้าเบ้าไปแล้วฝั่งนี้ฝั่งซ้ายใส่เข้าเบ้าไปฝั่งขวาก็ใส่เข้าเบ้าไปมันสุดแล้วเนี่ย พอเราใส่บูทตัวสั้นเข้าไป บูทมันไม่สามารถยันไอ้บ่าลูกปืนตัวในได้นะครับ คือมันหลวมแบบนี้เลย เวลาเราขันน็อตเข้าไปปั๊บไอ้บูทตัวนอกเนี่ย บูทตัวนอกทั้งสองตัวนะครับบูทตัวนอกทั้งสองตัวฝั่งซ้ายและฝั่งขวามันก็จะดันบ่าลูกปืนตัวในนะบ่าลูกปืนตัวในตัวนี้ เวลาเราขันแน่นปุ๊บ บ่าลูกปืนมันก็จะถูกดันเข้ามาพอถูกดันปุ๊บทำให้ ลูกปืนมันฝืดนะเวลาเราหมุนล้อปุ๊บล้อมันจะฝืดๆขันอัดแรงไม่ได้นะครับยึดน็อตแรงไม่ได้ล็อกแน่นไม่ได้ล้อมันจะฝืดๆแต่ถ้าหากเรายึด ล็อกแน่นแบบฝืดๆปุ๊บมันก็จะทำให้ ไอตัว ลูกปืนเนี่ยยิ่งจะแตกเร็วนะแต่บางคนพอขันแน่นไม่ได้ปุ๊บแล้วก็ขันพอดีมือเอาพอให้ล้อมันหมุนได้เฉยๆนะครับ นะ พอ ล้อมันหมุนได้เฉยๆปุ๊บ ทีเนี้ย มันก็จะมีผลตามมาเช่นเคยนะ เพราะมันไม่มีตัวไอ้รองบ่าลูกปืนตัวนี้นะ ก็ทำให้ลูกปืนแตกเร็วเหมือนเดิมนะฮะทำให้ลูกปืนแตกเร็วเหมือนเดิม อันนี้ก็คืออีกหนึ่งสาเหตุนะครับ และสาเหตุสุดท้ายนะสาเหตุสุดท้าย คือการที่เราไม่ใส่บ่าลูกปืนเลยนะบ่าลูกปืนเนี่ยพอไม่ใส่เสร็จปุ๊บขันแน่นหนึ่งเลยขันแน่นไม่ได้นะครับ ถ้าขันแน่นบูทตัวนอก ซ้ายและขวามันจะมาดันไอ้บ่าลูกปืนตัวในนะครับพอดันบ่าลูกปืนตัวในเข้ามาปุ๊บ มันก็ทำให้ล้อฝืดนะยิ่งขันน็อตแน่นเท่าไหร่ล้อมันยิ่งฝืด พอเราขันน็อตแน่นไม่ได้ปุ๊บเราก็จะขันหลวมๆพอขันหลวมๆปุ๊บ ไอตัวลูกปืนนะมันก็จะไม่แน่นนะครับมันก็มีโอกาสที่ลูกปืนเนี่ยมันขยับโยกออกมาได้นะ เพราะเราขันแน่นอัดเข้าไปไม่ได้แล้วนะถ้าขันแน่นเข้าไปปุ๊บไอตัวบูทฝั่งนอกเนี่ยมันก็จะดันบ่าลูกปืนตัวในเนี่ย ดันเข้าไปนะดันเข้ามาฝั่งนี้ ยิ่งแน่นเท่าไหร่ ล้อยิ่งไม่หมุนนะ พอขันไม่แน่นปุ๊บ มันก็มีโอกาสที่ไอตัวบูทเนี่ยมันจะโยกออกโยกออก ยิ่งเราใช้งานไปเนี่ยไอ้น็อตเพลาล้อหน้าหรือ เพลาล้อหลังเนี่ย มันก็มีโอกาสคลายนะครับเพราะเราขันไม่แน่นเพราะขันแน่นก็ไม่ได้อีก พอขันไม่แน่นปุ๊บ มันก็มีโอกาสคลาย พอมีโอกาสคลายปุ๊บ ยิ่งจะทำให้ลูกปืนเนี่ยมันมีโอกาสโยกถอยหน้าถอยหลังแบบเนี้ย ลูกปืนมันก็แตกเร็ว นะลูกปืนมันก็แตกเร็ว แต่ในที่นี้ถ้าหากบางคนเนี่ยฝืนนะครับฝืน ไปขันอัดน็อตเข้าเลยปุ๊บบูทก็จะไปดันไอตัวเนี่ยเข้าไป ดันบูทตัว เบ้าลูกปืนตัวในเนี่ยเข้าไป ฝั่งนี้ก็ดันเข้ามานะทำให้ล้อมันฝืดก็ใช้แบบล้อฝืดนั่นแหละ พอลูกปืนนะครับมันถูกกดแล้วปุ๊บล้อมันฝืดก็ทำให้แตกเร็วยิ่งจะทำให้แตกเร็วเลยเวลาเราไปใช้งานเพราะฉะนั้น ควรมาดูจุดนี้นะ เนี่ยบูทเนี่ยไปหามาใส่นะครับชึบใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ พอเราใส่ลูกปืนลูกนี้เข้าไปปุ๊บมันก็จะแน่นเลย เวลาขันน็อตนะล็อกน็อตแน่นปุ๊บ ไอตัวบ่าตัวนี้บ่าลูกปืนเนี่ย มันก็จะไปดัน บ่าลูกปืนตัวในนะครับ บูทขออภัยนะครับบูทตัวนี้เนี่ยมันก็จะไปดันบ่าลูกปืนตัวในฝั่งซ้ายแล้วก็จะไปดันบ่าลูกปืนตัวในฝั่งขวาทำให้ไอตัวปลอกลูกปืนตัวนอกเนี่ยมันเป็นอิสระนะครับพอเป็นอิสระปุ๊บ ล้อมันก็หมุนได้ลื่นนะ ลูกปืนมันก็ไม่แตกนะ ก็มาฝากกันนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่ถามเข้ามา สวัสดีครับผม